สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่หนึ่งห้าเก้า ดวงชะตาฟ้ากำหนด สิ่งดีๆถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แต่ตัวเราไม่ให้ใครกำหนด นะครับผม เราจะเป็นคนดี เราจะเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง เราอยากจะมีชีวิตที่ดี เราก็ต้องรู้เคล็ดวิธีต่างๆนะครับ คนลายมือกากบาท X ตรงกลางหัวใจต้องรู้ไว้ นะครับ กลุ่มของเราคือกลุ่มคนลายมือกากบาทนะครับ ดวงชะตาฟ้ากำหนดแล้ว คลิปนี้มาดูสี่วัตถุมงคล นะครับ สี่วัตถุมงคลที่เขาเรียกว่าพลิกชะตาชีวิต หรือว่า คนลายมือกากบาทต้องมีนะนะครับ ต้องมี ก็บ่งบอกอยู่แล้วว่าคนลายมือกากบาทแปลว่าอะไรนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมตรงเนินเสาหรือว่าอะไรนะครับ เป็นกากบาท X ตรงกลางหัวใจเกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับ เข้ามามันเหมือนเป็นจุดที่บ่งบอกว่า เอ้ย คนคนนี้เกี่ยวกับเรื่องราวลึกลับ ไม่ว่าจะการที่ท่านไปแบมือให้หมอดูดู หมอดูท่านก็ท่านก็จะดูว่า เอ้ย ลายมือแบบนี้นะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องลึกลับนะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดไพ่ที่จะเจอเรื่องราวว่า เฮ้ย มีเด็กตามบ้าง เจอเรื่องราวต่างๆบ้าง เยอะแยะมากมาย นั่นแหละครับผม นั่นคือคนลายมือกากบาทนะครับ ที่ท่านไปเจอนะครับ หมอดูทักกันเรื่อยๆนะ เด็กตาม เด็กตาม เพราะอะไร ท่านเปิดไพ่ขึ้นมา โอ้โห มีเด็กตามว่ะ นะ มันเป็นเพราะว่าไพ่มีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับ บอกเรื่องราวต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ เรามาไล่กันดู แต่หมอซันจะพูดอย่างแรกเลย เป็นวัตถุมงคล นะครับผม นี่ครับ ไม่ธรรมดานะ บอกไว้ก่อนนะ นะครับ หมอซันก็สะสมต้องมีนะ หมอดูต้องมี นะครับ บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมีนะครับ มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย ใช้คำนี้นะครับ ยิ่งคนลายมือกระบาดกลุ่มของเรานะครับ ท่านใดยังไม่สมัครสมาชิก สมัครสมาชิก กดสมัครสมาชิก นะครับ ไม่ได้แพงเลยนะครับ นี่ครับ วัตถุมงคลของเราจะต้องมีนะครับ เป็นเขาเรียกว่าพระขัน นะครับ พระขันหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางคก นะครับ บางคนอาจจะไม่เคยได้ยิน นะครับ พระขันบางคนอาจจะใช้แต่มีดหมอนะ นะครับ ผมมีดหมอเป็นเขาเรียกว่าเป็นโลหะนะครับ แต่พระขันจะมีความศักดิ์สิทธิ์ที่แตกต่างกัน มีดหมอต้อง นะครับ ต้อง ต้องหาแบบเจ๋งๆเลยนะนะครับ ต้องหาเจ๋งๆ แล้วต้องเวลาเจอจริงๆอ่ะ เวลาเจอ เขาเรียกว่าเจอของจริงอะ <laughs> เจออย่างเช่นโดนผีเข้าอะไรเงี้ย มีดหมออ่ะ อันนั้นจะรู้จริงๆ รู้ทันทีว่ามีดหมอนั้นของจริงของปลอม นะครับ จะรู้ทันทีนะครับผม นะครับ อย่างหลวงของหลวงปู่ฤาษีดำท่านบอกว่าให้เอามีดแตะไปที่หัว นะครับ นะโมพุทธายะนั้นหนีกันหมดนะครับ อันนั้นคือมีดหมอของจริงของหลวงปู่ปู่ฤาษีดำนะครับ ไปเช่ากันได้ที่วัดมี ไม่ไม่รู้หมดหรือยังนะ นะครับผม นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นพระขัน นะครับ พระขันนี้ การสร้างนั้นยากมากนะครับในตำรากล่าวไว้ในประวัติเขียนไว้เลยนะครับผมว่าทำไมถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับผมทำไมถึงมีความศักดิ์สิทธิ์ นะครับเรื่องนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวพูดก่อนว่า พระขันนี่สร้างจากอะไรอันนี้เป็นเขาควายเผือกต้องเป็นควายเผือกด้วย นะครับแล้วต้องตายโหง นะครับหรือว่าต้องขวิดกันตายต้องสู้กันตายอ่ะ นะครับผมตายด้วยอุบัติเหตุอะไรก็ได้นะครับไม่ใช่อยู่ดีๆแก่ตาย <laughs> ใช้ไม่ได้นะครับต้องเผือกด้วยคิดดูแค่ควายเผือกก็สุดยอดแล้วเขาควายเผือกก็สุดยอดแล้ว และถ้าดีที่สุดต้องโดนฟ้าผ่าเขาควายเผือกต้องโดนฟ้าผ่า นะครับบางคนบอกโอ้ยจะมีเหรอเขาควายเผือกที่โดนฟ้าผ่าหมอซันเคยไปซื้อวัตถุต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ อ่าเขาเรียกว่าหินจากดาวอังคารอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้มันมีจริงๆนะครับเขามีขายมันมีคนสะสมแล้วก็มาแบ่งขาย นะครับผมจะเป็นเล็กๆไม่ว่าจะเป็นหินโดนฟ้าผ่านะครับโดนฟ้าผ่าจริงๆมีการพิสูจน์หลักฐานโดยหลักวิทยาศาสตร์ นะครับผมอันนี้เป็นพระขันนะครับพระขันนี้ทำไมถึงต้องมีนะครับ ท่านก็รู้อยู่แล้วว่า ถ้าท่านดวงชะตาเกี่ยวกับเรื่องราวเร้นลับนะครับไม่ว่าจะไปไหน นะครับไปงานศพหรือว่าไปคุยไปกินอาหารนอกบ้าน นะครับเขาจะใช้พระขันนี้แหละ นะครับ นะครับถ้าคนรู้เนี่ยเขาจะใช้พระขันนี้ นะครับหมอซันก็พูดเป็นธรรมทานนะนะครับเอามาบอกท่านนะ นะครับผมหาความรู้นี้ได้ยากนะบอกไว้ก่อนนะ น้อยคนที่จะรู้จริงๆนะนะครับผมแต่ท่านนะครับติดตามหมอซันอยู่นะครับ ไม่กักไม่กักบอกได้นะครับผมพระขันนะครับผมท่องเลยนะครับผมก่อนอื่นต้องอาราธนาก่อนเพื่อความศักดิ์สิทธิ์นะครับแต่จะพูดให้ฟังก่อนถ้าบางคนได้มาแล้ว ได้มาแล้วนะครับท่านรู้ไหม ว่ามีดพระขันน่ะพระขันน่ะเขาเอาไปทำอะไรมาบ้าง ทำอะไรมาบ้างครับผมเอาไปทำลายอาถรรพ์ เอาไปจิ้ม นะครับเอาไปท่องคาถาไล่เวทนะครับทำลายสิ่งและบางทีท่านได้มาใหม่ๆ เฮ้ยมันมีอะไรตามมานะ มันติดนะเพราะว่าเขาไปใช้กับเรื่องราวเร้นลับพวกนี้มันแรงมามันติดมามันติดมากับมีดเขาเชื่อกันจะเป็นอย่างนั้นนะครับคนโบราณเขาจึงเอาไปแช่น้ำเกลือ นะครับแต่หมอซันใช้ นะครับหมอซันได้มาหมอซันใช้เขาเรียกว่าน้ำมนต์ธรณีสาร นะครับน้ำมนต์ธรณีสาร นะครับได้มาจากครูบาอาจารย์เนี่ยเอามานะครับเอามา ลาดลงไปนะครับล้างนั่นเอง นะครับล้างพระขันนะครับมีความแรงอาถรรพ์มากๆเขาเชื่อว่านะครับไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนนะครับหลวงปู่โศกวัดกลางบางคกวัดปากคลองบางคก นะครับวัดปากคลองบางคกนะครับหลวงปู่โศกนะครับผมเขาเชื่อว่านะครับผม มีดอันนี้นะครับผมมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆแรงเป็นอย่างที่สุด นะครับผมนะครับและจะต้องอาราธนาก่อน นะครับผม พุทธังสัพพชยาโนสัพพศัตรูวินาศสันติธัมมังสัพ สัพพชยาโนสัพพศัตรูวินาศสันติสังสังโฆสัพพชยาโนสัพพศัตรูวินาศสันติ นะครับผมเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะเป็นความเชื่ออย่างหนึ่งนะนะครับ คนลายมือกระบาดต้องรู้ไว้ นะครับมีวิชาไว้ติดตัวนะครับผมนะครับคาถาปลูกขึ้นมานะครับผมเหมือนกับวัตถุมงคลวางไว้นาน นะครับวางไว้นานมากๆเลย นะครับวางไว้นานมากๆนะครับผมวางไว้นานมากๆทำยังไงนะครับผม นะครับผมเราก็ต้องปลูกนิดนึงคาถาแล้วขอบารมีขอบารมีหลวงพ่อโส ลูกขออนุญาตใช้พระขันของท่าน เพื่อเอาไว้ดูแลปกปักคุ้มครองรักษาทำในทางที่ถูกต้องที่ควรนะครับอย่าไปทำผิดเรื่องผิดราวนะนะครับไปทำทำร้ายคนอื่นไม่ได้นะนะครับหรือเอามาแขว่งเล่นไม่ได้เป็นบาปนะครับ นะครับเพราะว่ามีมีพระขันเนี่ยมีความศักดิ์สิทธิ์มากท่านจะมาแฝงแล้วไปโดนแบบบางคนรู้วิชาแต่หมอซันไม่พูดวิชานี้แล้วกันนะครับบางคนไปไปร่ำเรียนมานะครับก็ไปฟันเขานะครับผมไม่เอานะครับมันเป็นบาปเพราะเรามีอาวุธถึงขั้นนี้ เข้าใจไหมนะครับเรามีอาวุธถึงขั้นที่เขาเรียกว่าเสือขาวยังต้องสยบนะครับมีในประวัตินะครับศิษย์หลวงพ่อดิ่งนะครับผมหลวงพ่อดิ่งท่านกล่าวว่าตำรวจท่านไปถามถามหลวงพ่อดิ่ง นะครับผมว่าเนี่ยลูกศิษย์ของท่านอ่ะเสือขาวอ่ะ โอ้ใส่ตะกรุดแล้วพระปิดตายิงก็ไม่เข้าฟันก็ไม่เข้าแทงก็ไม่เข้าจับก็จับไม่ได้ จะทำยังไงหลวงพ่อท่านบอกว่า นะครับหลวงพ่อท่านบอกว่าต้องไปหานะครับผมพระขัน ของหลวงพ่อโศก วัดปากคลองบางคก นี่ครับอันนี้ครับ เอามาลงอักขระ ลงเลขยันนะครับลงยันลงในลูกกระสุน แล้วไปยิง นะครับเคยได้ยินกันไหมครับ นะครับอย่างนั้นจับอยู่แน่นอนนะครับเสื่อมแน่นอนนะครับแต่ว่า ต้องมีเลขต้องมียันที่ถูกต้องต้องรู้จริงนะครับผมเราไม่รู้จริงเราไม่รู้นะว่าต้องใช้แบบยันแบบไหนเราไม่รู้เราแค่มีเอาไว้ครูบาอาจารย์เราก็ให้เคารพการพูดผีปีศาจเพศภัยต่างๆนะครับผมแรงมากๆไว้ปราบผีได้อะนะครับผมหมอดูต้องมีอ่ะคนกากบาทต้องมีอ่ะนะครับผมเอาไว้ปราบได้แล้วเวลาทานอาหาร นะครับเวลาทานอาหารเนี่ยเนี่ยหมอซันจะให้ดูนะ นะครับผมสมมติใช่ไหม นะครับทานอาหารนะ นะครับ ทานอาหารเนี่ย นะครับทานอาหารนะครับ พอดอกอย่างเงี้ยนะครับเราไม่รู้เราก็ตึ๊บตึ๊บตึ๊บล้างอาถรรพ์ก่อน เพราะอะไรครับ ต้องล้างก่อนนะ ต้องล้างอาถรรพ์ก่อนนะ เอ้าท่านเคยได้ยินไหมในโบราณเขากล่าวไว้ว่าโอ้ไปกินของอ่ะเขาเรียกยาสั่ง นะผมอันนี้อันนั้นเราพูดให้ฟัง นะผมในตำราเขากล่าวเราพูดไปตามตำรานะนะครับเราไม่มีเจตนาใดทั้งสิ้นนะ นะครับผมเราพูดไปตามตำราเขาบอกว่าเออจะไปกินอะไรเนี่ยนะครับอันนี้เป็นความเชื่อของพระขัน นะครับผมต้องระวังนะต้องใช้ระวังนะครับผมเจออาหารปุ๊บเขาเป็นเล็กๆอย่างนี้เขาไม่เอาไปเลี่ยมกันนะ เขาจิ้มเข้าไปตึ๊บ ตึ๊บ ตึ๊บ จิ้มแบบคนเผลอคนเผลอทำเขาเรียกว่าล้างอาถรรพ์ นะครับล้างอาถรรพ์จิ้มปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บอ่ากินได้แล้วสบายใจ ใช่ไหมครับผมบางคนไปงานศพโอ้โหกินทีไรป่วยทุกครั้งอ่าจิ้ม ตึ๊บ ตึ๊บจิ้มเข้าไปในแกง <laughs> อย่าให้ใครเห็นนะ อย่าให้ใครเห็นนะครับท่านโอ้ยเอาอะไรจิ้ม เราจิ้มเข้าไปปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บล้างอาถรรพ์กินได้กินได้นะครับผมเพราะฉะนั้นพระขันมีความศักดิ์สิทธิ์เป็นอย่างมากเลยนะนะครับพระขันควายเผือกหลวงพ่อโส นะครับวัดปากคลองบางคกนะครับจังหวัดเพชรบุรี นะครับผมจังหวัดเพชรบุรีอำเภอ หมอซันจำไม่ได้นะ อำเภอบ้านแหลมอำเภอบ้านแหลมนะครับถ้าผิดต้องขอเข้ามาอำเภอบ้านแหลมใช่แหละนะครับอำเภอบ้านแหลมนะครับผม ท่านจะหานะหายากนะนะครับหายากนะนะครับผมแต่ว่าก็เคยเห็นอยู่นะก็มีนะ นะครับผม นะครับ มาดูวัตถุมงคลอย่างที่สองดีกว่า นะครับวัตถุมงคลอย่างที่สองหมอซันขอไปทางด้านเรื่องกุมารทอง นะครับผม ถ้าคนลายมือกากบาทเนี่ย มันเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับ นะครับมันเกี่ยวกับเรื่องเร้นลับทำไมถึงต้องมีกุมารทอง กุมารทองท่านอย่าคิดว่าเฮ้ยเราเอาเด็กมาเลี้ยง แค่นี้จบเฮ้ยเลี้ยงเอาข้าวให้เขากินเดี๋ยวเขาหังเขาช่วยเราทำเรียกลูกค้าไม่ใช่ครับ อย่าคิดอย่างนั้น นะครับกุมารทองนะครับผมเขามีฤทธิ์เขามีเดช นะครับผมยิ่งครูบาอาจารย์นะครับผมนี่เลยครับ พี่เงินมาของหมอซันนั่นเองนะครับจริงๆหมอซันมีมีประมาณ สามสิบกว่าองค์นะนะครับสามสิบกว่าองค์นะครับแต่ถวายวัดไปแล้วนะครับบางองค์แต่ยังเหลือประมาณ ห้าองค์สิบองค์นะครับผมนะครับ นะครับ พี่เงินมานะครับผมนะครับองค์นี้นะนะครับมีประสบการณ์อันนี้หลวงปู่แย้มวัดสามงาม นะครับผมทำไมคนลายมือกากบาทจะต้องมี นะครับผมเขาช่วยกันนะนะครับเจออะไรเนี่ยถึงแม้ว่าจะกันไม่ได้สุดๆนะครับท่านเคยดูหนังจากจักรวงวงไหมหรือว่าในหนังทีวีเนี่ยเวลามันจะมีอะไรเข้าบ้านกุมารมาก่อนเลยนะ นะครับมายืนบังไม่ให้เข้าบ้าน อ่าอย่างนี้จริงๆนะครับผมนะครับแล้วหมอซันก็เคยมีประสบการณ์นะครับผม นะครับมีคนที่อยู่อีกคนหนึ่งอ่าเขาเรียกว่าเป็นคนมีเซนส์หมอซันใช้คำนี้แล้วกันคนมีวิชา เอาง่ายๆนะครับผมเหมือนกับเขาทำอะไรมาไม่รู้ส่งมาที่บ้านหมอซันนี่แหละนะครับผมแต่ว่าไม่ใช่เรื่องไม่ดีนะเป็นเรื่องดีเขาบอกว่าเฮ้ย ไอ้ดำมันไม่ให้เข้าบ้านว่ะ เขาโทรบอกหมอซันไอ้ดำมันไม่ให้เข้าบ้าน ไอ้ดำไหนวะหมอซันก็คิดไอ้ดำไหน ไอ้ดำไหนวะ บอกมันเป็นเด็กเว้ย เออเป็นเด็ก <laughs> พี่กันมานะบอกหมอซันเรียกอย่างนี้นะว่าไม่เป็นไรเนาะพ่อเรียกอย่างนี้เนาะ เอาเขาบอกเป็นเด็กเฮ้ยเด็กตัวสีดำไม่ให้เข้าบ้านเว้ย บอกหมอซันอย่างนี้ บอกไม่ให้เข้าบ้าน นะครับ นะครับ ไม่ให้เข้าบ้านเขาสวดอะไรไม่รู้อัญเชิญอัญเชิญอะไรของเขามา บอกแต่ว่าเจตนาดีเจตนาดี บอกเฮ้ยเร่งทำอะไรวะ ไอ้ดำไม่ให้เข้าบ้านเว้ยไอ้ดำแล้วเขาไม่เคยเห็นพี่กันมานะบอกไว้ก่อนนะเขาไม่เคยเห็นพี่กันมา บอกไอ้ดำไม่ให้เข้าบ้าน ครับไอ้ดำไม่ให้เข้าบ้านหมอซันก็มอง ดำไหนวะเป็นเด็กเป็นเด็กเว้ยตัวสีดำนะครับตัวดำอ้วนๆนะครับอ้วนๆน่ารักเขาบอกอ้วนๆน่ารักเป็นเป็นดูเหมือนกึ่งพายเทพบอกงี้ไม่ให้เข้าบ้าน นี่ครับพี่เงินมา เห็นไหมกุมารทองนะเขากันก่อนเลยนะเขากันทันที นะครับเขากันทันทีนะครับไม่ว่าจะ ตัวเป็นงูหัวเป็นช้างอะไรเงี้ยเข้ามาไม่ได้เลยนะมันมีจริงๆนะบอกไว้ก่อน นะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะนะครับผมนะครับมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมเพราะฉะนั้นคนลายมือกระบาดต้องมี นะครับกันไว้ นะครับผมนะครับเป็นเด็กเขารู้เรื่อง นะครับผมเด็กเขารู้เรื่องเขามาคอยบอกเหตุการณ์จะทำให้เราตกใจบ้างอยู่ดีๆก็เสียงดังเป้ง นะครับเป้ง หล่นแตกกระจายอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมาบอกเฮ้ยมันเตือนถ้าแต่ใช่อย่างนั้นเรื่องใหญ่แล้วนะเรื่องใหญ่นะถ้าดังขนาดนั้นอันนั้นเรื่องใหญ่แล้วไม่ใช่เล่นแล้ว นะครับผมเป็นเรื่องเรื่องใหญ่มากแล้วนะครับผมถ้าเป็นเรื่องนั้นนะนะผมดังเป้งอย่างเงี้ยเอามาฝันมาบอกนะครับผมบอกเป็นเรื่องราวเลย นะครับผมมันจะมีเหตุการณ์รู้ล่วงหน้าจะทำพยายามทำให้เราตกใจนะครับตามที่ครูบาอาจารย์ท่านกล่าวไว้ถ้ามีคาถาเวทคาถาครูบาอาจารย์ไว้จะมีเหตุอันใดก็จะมีทำให้เรารู้ล่วงหน้าพยายามให้เกิดเห็นเหตุการณ์ล่วงหน้าให้รู้ล่วงหน้าให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนี่คือสิ่งเขาเรียกว่าของดีคอยติดตามคนลายมือกากบาท นะครับผมนะครับ เพราะฉะนั้น ต้องมีนะ กุมารทองนะครับผมไม่น่ากลัวหรอกนะครับผมแต่ว่าแต่ว่าต้องเอาของที่ใช่ไงนะผมต้องของที่ใช่ไงต้องแบบนะครับหลวงปู่แย้มวัดสามงามหลวงปู่เต๋นะครับผมนะครับใช้ได้นะใช้ได้หลวงปู่ครูบาดวงดีนะครับครูบาดวงดีนะหมอซันก็มีนะครูบาดวงดี นะครับครูบาดวงดีเป็นเทพส่วนมากของของครูบาดวงดีจะเป็นเทพ นะครับของครูบาดวงดีจะเป็นเทพนะครับเขาบอกว่าเชิญเทวดาชั้นจาตุมหาราชิกาเป็นเด็กมาสถิตอยู่ณตรงนี้เวลาคอยช่วยเหลือเรานะครับรักษาปกปักคุ้มครองนะครับขอเทพนะครับอันนี้จะเป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับผมเพราะฉะนั้น นะครับควรที่จะมีคนลายมือกากบาทนะครับผมมาดูอย่างต่อไป นะครับอย่างต่อไปหมอซันขอพูดถึงครูบาอาจารย์ นะครับก็ยังมาถึงข้อนี้นะยังยังไงหมอซันก็ยังนะครับต้องเคารพครูบาอาจารย์มากที่สุดนะครับผมครูบาอาจารย์ก็คือนะครับปู่ฤาษีนั่นเอง นะครับผมปู่ฤาษีนะครับคนลายมือกากบาทต้องมีนะนะครับนี่ครับ ปู่สิงห์สมิงพรายนะครับท่านคือบรมาจารย์ทางด้านเรื่องไสยเวท นะครับเราไม่พูดถึงเรื่องราคากันนะ <laughs> เราพูดถึงพูดถึงทางด้านเรื่องที่ทำให้เราเกิดโชคดีโชคลาภเงินทองเรื่องดีๆแต่ว่าปู่สิงห์เขาเชื่อว่าจะโชคดี นะครับผมถ้าเชื่อเรื่องโชคลาภต้องไปทางด้านเรื่องปู่ไปปู่เสือ นะครับเพราะอะไรนะครับทำไมหมอซันถึงคิดอย่างนั้นเพราะว่าหลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วท่านเคยกล่าวเอาไว้ นะครับหลวงปู่ท่านกล่าวไว้ว่าถ้าอยากโชคดีให้แขวนปู่เสือ ถ้าอยากเอ้ยถ้าอยากมีโชคลาภให้แขวนปู่เสือถ้าอยากโชคดีให้แขวนปู่สิงห์ปู่สิงห์สมิงพราย นะครับปู่สิงห์สมิงพรายท่านคือบรมาจารย์ทางด้านเรื่องไสยเวทนะครับแต่ปู่เสือท่านก็เก่งทางด้านเรื่องไสยเวทเช่นเดียวกันนะครับทั้งกันทั้งแก้ทั้งเรื่องโชคลาภนะครับแต่หมอซันนะครับจะมีปู่ นะครับพกติดตัวไว้ตลอดเวลาเลย นะครับนะครับนี่ครับ เศียร เศียรปู่สิงห์สมิงพรายเป็นเนื้อผงนะนะครับตอนแรกหมอซันก็แฝนองค์นี้ นะครับด้านหลังเป็นเนื้อเหมือนกันมีตะกรุดด้วยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าหมอซันชอบเป็นคนที่ชอบเกี่ยวกับเนื้อผง นะครับผมมันมีความ อะไรบางอย่างมันมีมวลสารเยอะแยะมากมายนะครับไว้กันเภทภัยต่างๆนะครับสัมผัสได้ นะครับผมรู้สึกอย่างนั้นแต่ว่าความเข้มขลังไม่ต่างกันนะครับแต่ว่าจะแขวนปูนะครับเป็นเนื้อผงส่วนมากนะครับราคาถูกกว่าด้วยนะ นะครับ นะครับ แล้วก็จะปูปูเสือก็จะเน้นทางด้านเรื่องโชคลาภนะครับคอยขอปู่เรื่อยๆต้องพูดนะครับพูดหวานๆนั่นพูดกับครูบาอาจารย์นะต้องพูดเพราะๆนะเหมือนกับคุยกับเพื่อนนะนะครับไม่ใช่พูดขอไม่ได้สักทีวะบ่นอะไรอย่างเงี้ยไม่มีทางได้ <laughs> ไม่มีทางได้นะครับผมต้องพูดเพราะๆนะครับผมเหมือนเหมือนท่านจะกำลังจะสวดมนต์ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะใส่ชุดอะไรให้เรียบร้อยเหมือนจะท่านจะไปกราบพระพุทธองค์อะนะครับเหมือนก็จะท่านได้โอกาสนั่งสมาธิเพื่อจะเห็นภาพถึงพระพุทธองค์เลยนะเป็นพุทธานุสตินะนะผมจะปฏิบัติเนี่ยนะนะผมจะต้องแบบนอบนอบน้อมนะครับพร้อมที่จะเข้าไปหาพร้อมที่จะไปกราบไหว้ นะครับผมไม่ใช่ นะครับสวดเป็นนกขุนทองนกแก้วไหมนะครับผมต้องพร้อมนะครับกายวาจาใจจริงๆนะพร้อมก็ไป นะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับวัตถุมงคลที่สามนะครับ ปู่สิงห์สมิงพรายกับปู่เสือ นะครับผมมีนะครับคอยปกปักคุ้มครองรักษาพลิกชะตาชีวิต นะครับของคนลายมือกาบาทนะครับมาดูวัตถุมงคลอย่างที่สี่อย่าคลิปจะยาวไป นะครับผมวัตถุมงคลอย่างที่สี่หมอซันยังมาทางด้านเรื่องเดิม นะครับ นะครับเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าดวงชะตาของแต่ละคนเนี่ย นะครับผม นะมันมีการเขาเรียกว่าโดนสาปแช่งนะครับสาปแช่งจากใครที่แรงที่สุดเลยนะครับแน่นอนจากครูบาอาจารย์แรงมากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเราต้องอย่าผิดครูเด็ดขาดครูบาอาจารย์พูดยังไงต้องระแวดระวังนะครับผมคำพูดของครูต้องเชื่อนะครับผมแต่ว่าถ้าเป็นคำสาปแช่งของพ่อแม่ล่ะ นะครับพ่อแม่เป็นคนที่เรารักที่สุด แล้วทำให้เราเจ็บที่สุดก็ได้นะครับผมนะครับถ้าเป็นตาสีตาสาเป็นใครก็ไม่รู้จะเจ็บไหมล่ะมันเขาด่าเรามาไอ้โง่ไอ้ ไอ้ต่ำไอ้ไอ้เบี้ยดินยอดแย่อะไร เรื่องของคุณ ด่ามาฉันไม่สนนะครับผม นะครับฉันไม่ใช่พ่อคุณไม่ใช่พ่อแม่ของฉัน นะครับคุณไม่ใช่พ่อแม่ของฉันฉันจะไปสนใจคุณทำไม ด่ามาไม่รู้สึกเว้ย <laughs> นั่งหัวเราะด้วยเออมึงด่าไป <laughs> ด่าไปไม่มันไม่รู้สึกอะไรก็มันไม่ใช่คนที่เรารักไงแต่ถ้าเป็นคนที่เรารักล่ะ นะครับผมเขาถึงบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรนี่แหละก็คือคนที่เรารักที่สุดนี่แหละ นะครับถ้าเป็นคนคนที่จะทำให้เราเจ็บได้นะก็คือคนนั้นแหละ นะครับผมแต่ว่าถ้าบุญวาสนาเขาเขาว่ากันอย่างนี้เดี๋ยวหมอซันขอพูดเรื่องนี้นิดนึงนะเขาเขาเขาเชื่อกันอย่างนี้ถ้าว่ายังมีบุญวาสนานะครับยังที่จะต้องชดใช้ ชดใช้พ่อแม่เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าเราติดหนี้พ่อแม่ไว้เนี่ย นะครับหรือพ่อแม่ติดหนี้ลูกเนี่ยนะครับผมมันจะต้องเหมือนกับฝืนฝืนตัวเองนะครับถ้าถ้าท่านรู้สึกว่าฉันทำให้พ่อแม่แล้วรู้สึก เอ้ยมีความสุข เออ ฉันมีความสุขฉันมีความแช่มชื่นอันนั้นลูกกตัญญูนะ นะครับผมแต่ถ้าท่านทำให้ทำให้ทำให้แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเราต้องทำวะ นะอันนี้เขาเรียกติดหนี้จริงๆในตำราเขาเขียนไว้ดังเช่นนั้น นะครับเพราะฉะนั้นไอ้คนนั้นติดหนี้ก็ติดต่อไป นะครับผมแต่ว่าบางคนไม่ติดมันก็จะไปออกจากจากชีวิตกันไปเลยจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็นสามีภรรยาอะไรนะครับถ้าติดหนี้กันมันมันเป็นทุกข์อ่ะนะครับผมมันเป็นทุกข์อยู่ด้วยกันนะแต่ว่ามันแยกออกจากกันไม่ได้ถ้าแยกแล้วมันจะเรื่องใหญ่เลยแล้วมันเป็นอะไรที่เราเรียกว่ามันเป็นติดหนี้ติดเวรติดกรรมกันไว้ นะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่ด้วยกันแล้วโอ้โหมีความสุขแช่มชื่นอันนั้นก็เรียกว่าบุญกุศลร่วมกันมามันไม่ได้ติดกัน นะครับผมมันมีบุญร่วมมันมีบุญร่วมกันหนึ่งสองมันมีอะไรที่เขาเรียกว่ามันมีความรัก ในที่สิ่งที่เรากำหนดเอง นะครับผมนะครับวัตถุมงคลนี้เป็นของครูบากองคำนะครับ นะครับ วัตถุมงคลนะครับนางขวักนะครับผมวัตถุมงคลนี้ถ้ามีเอาไว้เอาไว้แก้คำสาปแช่งครูบาท่านกล่าวว่านะครับผมคนโดนกันเยอะนะครับโดยที่ไม่ตั้งใจหรอกนะครับผมพ่อแม่ก็รักลูกนั่นแหละแต่พูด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 ด่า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 นะครับผมด่าก็พังพินาศทำอะไรก็ไม่ติดมันก็ติดขัดไม่เจริญรุ่งเรืองนะครับติดไปหมดเลยนะครับผมด้านหลังเป็นยันนะครับผมเป็นผงปีหนึ่งหก นะครับปีหนึ่งหกนะครับหมอซันยังไม่เคยเห็นองค์ไหนปลอมเลยนะบอกไว้ก่อนนะนะครับเห็นเขาบอกปลอมปลอมกันหมอซันดูไม่มีปลอมสักองค์ นะครับผมยังไม่เคยเจอปลอมเลยนะนะครับมีแต่มีแต่บางองค์มีเกศาด้วยไงนะครับผม เกศาปุ๊บเก็บขึ้นทันทีเลย นะครับผมแต่หาไม่ได้นะหายากนะบอกไว้ก่อนนะหายากนะแต่เคยเจอองค์ละยี่สิบบาทด้วยนะนะครับแต่ดูแล้วแท้เลยนั่งส่องปุ๊บเฮ้ย แท้ยี่สิบบาท นะครับผมแต่ว่าถ้าจะหาจริงๆอ่ะเป็นพันนะครับผมเป็นหลักร้อยนะครับผม นะครับถูกๆก็มีแล้วแต่คนนะมันเป็นเรื่องที่แบบแล้วแต่คนนะนะครับผมเป็นเรื่องหาแล้วแต่คนนะคนจะปล่อยเท่าไหร่อ่ะนะครับบางคนหาไม่ได้มันเขาก็ไม่ปล่อยใช่ไหมนะครับถ้าอยากได้ก็เอาแพงๆเอาไหมล่ะมันก็เป็นอย่างนี้เนาะนะครับผมเพราะฉะนั้นสี่วัตถุมงคลที่ท่านจะต้องมีนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆนะครับสวัสดีครับ